ยินดีต้อนรับสู่ Bancorp Battle Tech ยูจะได้เข้าไปเล่นในอุตสาหกรรมทางทหารเครื่องจักรสนามและวิศวกรรมมาวิววันนี้เราจะดำดิ้งลึกลงไปในหนึ่งในเครื่องบินที่มีตำนานที่สุดในประวัติศาสตร์คือ Lockheed C-130 Hercules เอเนมซีเนมัสที่มีความทนทานความยืดหยุ่นและการปฏิบัติภารกิจที่ไม่หยุดยั้งจากป่าในเวียดนามไปจนถึงทะเลทรายในตะวันออกกลางจากมนุษยธรรมถึงการดำรงชีวิต เดอะซีหนึ 1, ratchet, really ่งร้อยสามสิบเฮสต์บินเอเวอร์ไรท์แวร์ดันเอเวอร์ริ่งแอนด์สตีลคัมแบ็กฟอร์มอลเดอะเฮอร์คิวลิสวอสบอลเอาฟ์ออฟเดอะโค้ลวอสอุจจิซีอิงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดเดอะยูเอสแอร์ฟอสนีเด็ดเอรักเจสเรียลิเอเบิลทรานสポートครับเบิร์ดออฟชอตท่าเคฟแอนด์แลนดิ่งออนอันพรีแพร์รันเวย์ล็อกฮีทรีสปอนเดตด้วยเอเดซายทัชสตีลอินโปรดักชันโอเวอร์เจ็ดสิบเยเลเตอร์วิดอิตไฮวิงโฟลเทอร์โบพร็อพเลอั เดอะซีหนึ y, cargo, through, ่งร e, ้อยสามสิบวอร์สเอนจิเนียร์สำหรับฟิล์มโอเปอเรชันเดอะวิงสเปนสเปรชช์หนึ่งร้อยสามสิบสองฟุตเดอะฟิลเซอร์ลาดอีส์ลองแอนด์บ็อกซี่บิลฟอร์คารโก้ทรูออร์วอตเอเวอร์เอลยูแคนโตรอินทูอิมภาษีเบย์เดอะออริจินอลซีหนึ่งสามศูนย์เอฟฟิลอินหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ซินสเดนวิกซีแอนด์อัลฟาเบตออฟวาริเอนบีอีเอชแอนด์เดอะเคอร์เรนแฟลกชิพเดอะซีหนึ่งสามศูนย์เจซูเปอร์เฮอร์คิวลิส Each iteration b r i n g upgrade, more r a n e digital avionics, better engine, and r e f a e m mission profile. The Hercules i s n just a transport; it's a transformer. One moment it's dropping s u p p l y in a relief mission; the next it's a g u n s h i p t r n i n g fire with the AC-130 Spectre. You got weather recon model like the WC-130 flying into hurricane. You got search and rescue with the HC-130. แอนอิลิทสเปเชียลฟอสเซสอินสแตชันเรือเอ็มซีหนึ่งร้อยสามสิบเดอร์แอร์คราฟต์อัดอัพไลท์เอแบทเทิลฟิลด์เชเมเลียนนิทูรีเฟลไฟเตอร์มิดเดลทัสเอวาเรียนฟอร์เดดนิทูดรอปพาราทรูเปอร์อินทูโฮสต์ไททอริทอรี่แอดไนด์ดันนิทูเดลิเวอร์เอแท้งทูเอเดอร์สฟรีบรันเวอในเดอะมิดเดิลออฟนอร์เวียทัสเอทิวเดย์ฟอร์เดอะเฮิร์สฟรอมเวียดนามทูอิรักเดอะซีหนึ่งร้อยสามสิบแฮสซินอิตออฟในเวียดนาม อิทแครดเอฟเวอร์รี่ทิงฟรอมอเมอร์ทูเดอะเวลเดตอินเดอะเกาวอลอิทบรอดรูปแอนด์ซัพพลายเฟรดอินทูเดอะไฟอินอิรักแอนด์อัฟกานิสถานอิทบีเคมเดอะไลน์ไลน์ทูเรม OTE เบสแลนดิ่งอินดัสเนสอินดัสตอร์มอันเดอร์ไฟเดอะเอซีหนึ่งร้อยสามสิบกันชิปซับพอร์ตเอสเปเชียลออฟวิดอันแมชไฟพลวเวฟรอมเดอะสกายพร็อพวิ่งแด๊ดเอคาโก้เพลนคูดบีคัมเอเดลลี่เวบอนวันออฟเดอะมอสต์เลเจนดารี่มิชชั่นโอเปอเรชั่นเครดิบเบิลสปอร์ต เอมอดิฟาย C หนึ่งร้อยสามสิบฟิเต็ดวิดโรเก็ตแอดเทมติ้งเอเรสคิวอินเทรานอิดดิทเนื่องซูกิสบัดเดอะแอมบิชันเซ็ตอิดออลเดอะเฮิร์ซ์อิส about doing the impossible over เจ็ดสิบนิชันโอเปอเรตเดอะเฮิร์คิลิส from ออสเตรเลีย to อินโดนีเซียอียิปต์ to the ฟิลิปปินส์อิดฟูดปรินอิส truly global ไทยแลนด์ to has long rely on the C หนึ่งร้อยสามสิบ for domestic mission and international operation Why do so many c o u n t r it e use s i simple reliability it d s n t need pristine runway it handles low weather it's relatively low maintenance for what it delivers and the l o g i s t i c network to support it is worldwide t a s e v e n civilian use firefighting scientific research in Antarctica and oil exploration we're h v e r r u g j e s r e l i able t live in s e e d e d you find a e r t meet the modern face of the legend The C 1 3 0 J Super Hercules. It's not just a facelift. This is a top-down upgrade. New Rolls-Royce AE 2 100 Turbo Pro. s i b r a d e d Composite Propeller. A Digital Cockpit. Glass Avionic. r e really d e c cool Crew Requirement. It's faster. More efficient. And more capable. It can climb higher. Cruise faster. And land shorter. And it's still every bit as tough. The C-130J has r e d e f i e d w e can be in the 21st th century without sacrificing the rugged legacy of its forbears. o why does the C-130 Hercules matter? Because no other aircraft in history has done so many jobs in so many places for so long. It is the ultimate battlefield Swiss Army knife, versatile, reliable, and nearly indestructible. เวเตอร์ยูโหลดดิ้งเอหุมนิทารี่แอนดรอพอินซาวิสเอเชียออร์ลอนชิงแอนอิลิทสไตรอินเดอร์มิดเดิลอีส์ช ANC ์สอาร์เอเฮอร์คิวลิสอีสในอาร์บีเอนจินแฮมมิงเรดดี้ทูโก้แทนฟอร์วอชิงแบงคอกแบตเทิร์นเทคอิฟยูอินทูมิลิทารีแอร์เวชั่นแบตเทิร์ฟิลด์เทคแอนโค้ดฮาร์ดฮาร์ดแวร์ซับสไคร์แอนด์สเตย์ล็อกอินดิสวอชเดอะซีหนึ่งร้อยสามสิบเฮอร์คิวลิสเดอะมัสเซิลเดอะเลเจนด์เดอะไลไล See you in the next mission.